มิลานจริงจังล่ากีฬาซีเดือนหน้าเอซีมิลานนะครับเตรียมตัวลงสนามเต็มตัวเพื่อรากีลาซีของหน้าตัวเก่งของสตุตการ์ดเข้ามาร่วมทีมต้นปีนี้ลอสโชเนลี่นะครับต้องการกองหน้าปิดบัญชีเพื่อมาช่วยงานในช่วงครึ่งหลังซีซั่นนี้โดยข่าวที่ผ่านมานะครับช่วงหลังนี้ถูกโยงกับหัวหอกกองหน้าหลายตัวซึ่งทีมงานของมิลานนะครับกำลังหาบทสรุปในการจะซื้อตัวล่าสุดนะครับกัตเชตตาเดลโรสปอร์ตนะครับเผยว่าปีศาจแดงดำนะครับจริงจังในการล่าตัวกีรัสซีอย่างมากเพราะว่านักเตะนะครับตอนนี้ทำผลงานได้โดดเด่นมากและบวกกับค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ 17.5 ล้านยูโรเท่านั้นโดยกองหน้าทีมชาติกินีวัย 27 ปีสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับโดยทำไปแล้ว 17 ประตูในเวทีบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้อาจจะมีการแข่งขันสูงในการแย่งซื้อตัวกีรัสซี่นะครับแต่สื่ออิตาลีบอกว่าเอซีมิลานนะครับไม่ยอมแพ้เรื่องนี้แน่นอนและจะพยายามกล่อมกีรัสซี่นะครับให้มาเล่นในซานซีโร่ที่ผ่านมานะครับมิลานมีข่าวกับโจนาธานเดวิดกองหน้าของริวนะครับแต่ค่าตัวนั้นยังแพงเกินไปรวมไปถึงอาคออดัมนะครับกองหน้าตัวเก่งของมองเปริเย่ที่ตกเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคน
คนที่เห็นคลิปนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของหมีทุกวันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวีดัสสวัสดี